เด็กน่ารักมากแต่แม่ทิ้งจนตายเลยต่อหน้าต่อตาเคสนี้ก็เก้าเดือนเป็นเด็กผู้ชายฮะเห็นบอกหิ้วถุงไปทิ้งเลย แล้วเป็นเด็กชายถูกใส่ถุงดำเอาไปทิ้งถังขยะ คุณผู้ชมฮะโดยเบื้องต้นขอเปิดวงจรปิดดีกว่านี่คือศพเด็กอยู่ในถังอีกเหมือนกันและเดี๋ยววันนี้เรากำลังตามเรื่องนี้เอาวงจรปิดเอาผู้หญิงเดินมาก่อนนะใช่ไหม
ค่ะ ใช่เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นผู้หญิงคนนี้
นี่ มันทิ้งลูกมันเหมือนกับมันทิ้งขยะคุณผู้ชมดูดิฮะเนี่ยหิ้วมาอย่างนี้เลยเป็นยังไงเม
ก็คือใส่ถุงดำมาค่ะ ถือถุงดำมานะคะ แล้วก็ไปทิ้งที่ถังขยะนะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ซึ่งตอนไปทิ้งเนี่ยเห็นไหมคะ เปิดถังขยะ แล้วก็หย่อนถุงลงไป แล้วก็ทิ้งแบบนี้ค่ะ
และยังไงต่อ
หลังจากนั้นค่ะ ตอนอันนี้เขาไปทิ้งตอนเช้า ปรากฏว่าพอแล้วก็เดินย้อนกลับไป
นี่หลังจากนั้นขอตัดภาพไปคู่กับวงจรปิดก็ได้ตอนเจ้าหน้าที่บุกไปห้องผู้หญิงคนนี้เลย มันจะมีภาพตอนเจ้าหน้าที่ไปที่ห้องผู้หญิงคนนี้ปรากฏว่าก็มีการสอบถามชุดสืบนะฮะเขาแกะรอยจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมฮะเห็นผู้หญิงแล้วก็มาที่ถังขยะประมาณหนึ่งนาทีหลังจากนั้นตำรวจทราบเบาะแสว่ามีหญิงสาวท้องแก่คนหนึ่งเช่าห้องอยู่ทันทีที่ตำรวจไปตรวจสอบก็คือน้องรถเป็นสาวคาราโอเกะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็เธอเช่าห้องอยู่เธอคือแม่เด็กที่เอาลูกไปทิ้งถังขยะถามรถว่าเกิดอะไรขึ้นรถก็อ้างว่าท้องกับผู้ชายซึ่งไม่รู้ว่าใครเนื่องจากเธอทำงานสาวคาราโอเกะและไปพัวพันกับผู้ชายบาร์โฮสหลังจากรู้ว่าตั้งท้องไม่กล้าบอกใครจนกระทั่งตอนเช้าอยู่ๆลูกไหลเก้าเดือนนี่มันไม่ได้ไหลง่ายขนาดนั้นนะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทำไมอันนี้ก็ผูกปากถุงทิ้งเลยฮะ เจ้าตัวยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ว่าเป็นลูกใครแต่ติดบาร์โฮส จังหวะที่ลูกไหลก็เลยเอาลูกห่อใส่ถุงดำทิ้งขยะ เธอยอมรับว่าเธอเป็นสาวคาราโอเกะทำงานร้านอยู่ประมาณหนึ่งเดือนพักอยู่กับเพื่อน แล้วเพื่อนก็ไม่รู้เพราะเพื่อนคิดว่าเธออ้วน หลังจากตำรวจบุกไปหาเธอเธอบอกว่าเดี๋ยวเธอจะตัดสินใจย้ายออกจากตึกนี้ขอเปิดภาพตอนตำรวจคุยกับทางด้านรถหน่อยฮะทีมงานมันจะมีภาพที่ผู้สื่อข่าวใช่ไหมคุณตรินกิจ อ่ะเปิดเสียงสิครับ
อันนี้เราไปทิ้งใช่ไหมแท้งเองใช่ไหม
ใช่พี่มันหลุดอ่ะ
เออ
หนูทำอะไรไม่ถูกอะ
ไปทิ้งตอนกี่โมงไม่เป็นไร
ตอนช่วงเก้าโมงสิบโมง
พี่ขอเชิญ น้องไปก่อนนะ
คือสาเหตุความเครียดก็คือถ้า ถ้าแท้งอ่ะมันไม่มีความผิดอะไรครับแต่มันก็เด็กยังไม่คลอด
ใช่ แค่หนูไม่กล้าเดินออกไปหนูรอให้มาเรียกที่ห้อง
เดี๋ยวแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือมาเป็น
อันนี้เราไปทิ้งใช่ไหมแท้งเองใช่ไหม
ใช่พี่มันหลุดอ่ะ
เออ
หนูทำอะไรไม่ถูกอะ
ไปทิ้งตอนกี่โมงไม่เป็นไร
ผู้ชมครับแล้วเด็กหลุดคือเด็กมีชีวิตนะฮะ
ค่ะ
แต่เธอทำไปเพราะเธอรู้ว่าเธอไปติดบาร์โฮส โหทำไมใจร้ายจังเลยอ่ะ อันนี้คือเหมือนกับฆ่าทิ้งเลยเพราะเด็กเก้าเดือนคุณผู้ชมฮะตอนตำรวจไปแกะถุงออกมาเนี่ย
ค่ะ
ประเด็นก็คือมันไม่จบเพียงเท่านี้เพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมครับอย่างที่บอก คือวันนี้เองเนี่ยพอเธอจะด้วยอะไรก็ตามแต่คือไอ้พ่อบาร์โฮสก็คงไม่รู้ว่าคนไหนอีกเนี่ยนะฮะจับลูกมัดใส่ถุงดำทิ้งมันเลย คุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้พอหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ช่องแปดเนี่ยเราไปได้วงจรปิดตัวเต็มมาหมดเลยนาทีที่ก่อนจะมัดถุงแล้วก็ค่อยๆเดินเอาถุงไปทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
คือเด็กเนี่ยตอนนี้เขากำลังสืบอยู่ว่าเด็กเนี่ยถูกอุดให้ตายหรือเปล่าเพราะเด็กเก้าเดือนออกมาเนี่ยมันต้องร้องประเด็นคือเยแม่เนี่ยตอนไปเจอเนี่ยคือเด็กนิ่งแล้ว
ค่ะ
คำถามคือแม่ทำยังไงจนเด็กหมดสติ เป็นตัวแล้วนะฮะอ้าวดูวงจรปิดตัวเต็มหน่อยฮะ
ก่อนที่แม่จะเอาร่างของน้องนี่ไปทิ้งถังขยะจะเห็นผู้ชายคนนี้นะคะ
คนนี้ใคร
คนนี้เนี่ยไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าน่าจะเป็นชายคนสนิทของน้องรถหรือไม่
บาร์โฮสเหรอ
หรือหรือไม่หรือไม่คือคือไปดูแล้วเนี่ยบอกว่าเข้าไปคุยกับน้องรถประมาณ
อ้าว
แล้วตอนเดินเข้าไปเนี่ยเข้าไปพร้อมถุงยาถุงหนึ่ง
ต้องบอกก่อนนะถ้าน้องดูอยู่น้องต้องพบตำรวจนะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้บอกน้องผิดถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะตัวผู้หญิงเนี่ยคือเหมือนกับจงใจตอนนี้ที่ตำรวจสงสัยคือฆ่าเด็กทิ้งแล้วมัดใส่ถุง
ค่ะ
ผู้ชายโผล่เข้ามาก่อน
ใช่ตอน เจ็ดโมงห้าสิบห้านาทีพอเข้าไปปั๊บไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เดินออกมาก็ไม่รู้ว่าเข้าไปพูดอะไรยังไงกันเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ย
แต่ไปเลย
ใช่แล้วก็ถุงที่ถือเข้าไปเมื่อกี้ไม่มีละ
อ๋อแต่ก็ไม่น่าจะเป็นบาร์โฮสนะคนนี้อันนี้สันนิษฐานเพราะหน้าเนี่ยไม่น่าจะอยู่บาร์โฮสนะฮะอันนี้ไม่ได้ไปว่าเขานะแต่ลักษณะน่าจะเป็นแถวเพื่อนบ้าน
ก็คือเดินออกมาตัวเปล่าละ ค่ะ
อาจจะเป็นเพื่อนน้องมากกว่าเพราะถ้าบาร์โฮสจริงๆเนี่ยโอ้จริงๆส่วนใหญ่ก็ต้องแบบ
ใช่
อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องดูดีอันนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพื่อนน้อง
ค่ะ
อ่ะต่อมา
แปดโมงยี่สิบเก้านาทีค่ะหลังจากเพื่อนเนี่ยออกไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะเห็นน้อง
อ้าว เฮ้ยมันมียามาใช่ป่ะสงสัยว่าเป็นถุงยาสงสัย
สงสัยว่าเป็นถุงยาสงสัยว่าเป็นถุง
อ่ะแล้วน้องออกมาแล้วฮะ
ครึ่งชั่วโมงหลังจากเพื่อนกลับไปเนี่ย
อันนี้มีเด็กป่ะเนี่ย
คืออันเนี้ยเหมือนดูลาดเรา
โอ้ย
เนี่ย
อุ้ยเหมือนน้องเปิดเหมือนเปิดท้อง
เปิดพุงเออเปิดท้องดูเนี่ยนะคะซึ่งเหมือนตอนนี้เดินเดินไปเดินมาเหมือนดูลาดเราเตรียมก่อนที่จะเอา เด็กเนี่ยออกไปทิ้งที่ถังขยะหรือไม่เนี่ยนะคะสักพักเนี่ยตอนเก้าโมงเช้าค่ะก็จะเห็นรถของเจ้าของหอพักเดินเข้ามานี่เป็นเจ้าของหอพักจะเข้าไปคุยกับน้องเรื่องห้องพัก
อ๋อเพราะน้องจะเตรียมย้ายเนื่องจากน้องบอกเห็นมีข่าวว่าน้องเนี่ยไม่มีสตังค์จ่าย
ค่ะ
คุณผู้ชมใช่ไหมเดี๋ยวจะบอกว่าเจ้าของหอเนี่ยคือเขาบอกเลยว่าตอนแรกเขาเปิดไปกลิ่นคาวมาก
อืม
คือตอนชะโงกเข้าไปคุณผู้ชมเห็นหน้าต่างว่าขอเพลงรอบที่ทีมงานเขาบอกว่ากลิ่นคาวอ่ะแรงมากเขานึกว่าคาวปลา แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นคาวซึ่งลูกน่าจะน่าจะถูกอยู่ในห้องแล้วแหละน่าจะหมกอยู่ในห้องแล้วและยังไงต่อครับเมย์
ค่ะ คือแต่ปรากฏว่าตอนที่เจ้าของหอพักมาเนี่ยไม่เจอทางด้านของน้องรถก็กลับไปหลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นช่วงเวลา เก้าโมงสามสิบหกนาทีที่น้องรถเนี่ยจะถือถุงเนี่ยเห็นไหมคะ
โอ้โห
หิ้วออกมาละสองใบ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะขอเอาบานลงแป๊บหนึ่งดิแสดงว่าเอากระดาษห่อด้วยเหรอในแนวเพลงใหม่ซิทีมงานขอเห็นถุงชัดๆหน่อย
น่าจะ
เพลงกลับไปใหม่นี่หลักฐานที่เราได้มาใหม่เนี่ยนะฮะ เออมันเหมือนกับมันเอาถุงห่อไว้ด้วยนะข้างในอีกชั้นหนึ่งอะแต่มันมีสองใบ
อืม ค่ะใช่ถือถุงออกไปสองใบด้วยกันค่ะแล้วก็จะไปต่อกับกล้องตัวแรกที่คุณผู้ชมเห็นว่าเดินออกจากหอแล้วก็ไปทิ้งที่บริเวณถังขยะเนี่ยแหละค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะตอน สิบเอ็ดโมงสามนาทีค่ะก็จะเห็นน้องก็ใช้ชีวิตปกติอยู่นะคะก็ยังคงสั่งอาหาร
นี่ทำอะไรอ่ะ แสดงว่าที่
มากินมารอ
เฮ้ยเขาไม่ตกเลือดเหรอคือเมื่อกี้เคสเมื่อกี้เนี่ยนั่งตกเลือด
อืม
ปรากฏว่าคนนี้เอาลูกไปทิ้งเรียบร้อยแล้วมัดใส่ถุง น้องกินอาหารต่อ
ใช่นี่
โอ้ยตายแล้วน้องใจเย็นน่าดูเลยเว้ย นี่ฮะ
สั่งอาหารมาส่ง
หิวมั้งฮะ
ค่ะ
แต่เลือดไม่มีที่ขานะ
ไม่มี
เมื่อกี้ตอนหิ้วถุงโอ้ลืมเมื่อกี้ตอนหิ้วถุงกี่โมงนะเมย์
เก้าโมงสามสิบหกนาทีค่ะ
อ๋อมันมีเวลาวักสองชั่วโมง
ใช่ใช่
ตีสักเกือบสองชั่วโมงจากเก้าโมงมันหิ้วถุงออกไปแล้วตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วน่าจะล้างเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่แล้วหลังจากนั้นค่ะก็จะเห็นตอนสองทุ่มสิบสี่นาทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะรวมไปถึงเจ้าของหอพัก
อ่ามาแล้วฮะ
มาที่ห้องเพื่อเรียกตัวไปถามเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามีคนไปเจอร่างของน้องแล้วที่ถังขยะ
โอ้ตายแล้ว
อืม
นี่ฮะไอ้คนอยากมีลูกนี่ก็มียากยากไอ้คนมีก็ไหลทิ้งไหลทิ้งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นี่ฮะ
ซึ่งจริงๆมันจะมีวงจรปิดตอนประมาณตอนเย็นด้วยนะคะ สิบแปดนาฬิกากว่าๆที่จะมีคนไปเจอที่ถังขยะค่ะ
อ๋อเออมันมีอีกช็อตหนึ่ง
ไปเจอร่างน้อง
อันนี้คือบุกจับแล้ว
ใช่อันนี้คือบุกจับแล้วค่ะ
คือมันเหมือนกับเธอน่าจะฆ่าลูกเธอด้วยหรือเปล่าเพราะเด็กเก้าเดือนยังไงมันก็ต้องมีมีเสียงร้องแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องเด็กนี่ฮะ
ค่ะ นี่มีคนไปเจอ ตอนหกโมงครึ่งช่วงเย็น
นาทีตอนตำรวจ ก็ได้ภาพหลักฐานใหม่เอาตอนเธอหิ้วถุงไปทิ้งสองใบหน่อยก็ได้ล่าสุดเราไปเจอคุณยอดเพราะพี่ยอดเนี่ยเป็นคนที่ชะเง้อหน้าต่างเข้าไปปรากฏพี่ยอดเล่าให้เราอ๋อนี่แล้ววันนี้คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวซ้ายมือให้ดูสถานที่จริงเปิดสถานที่จริงเลยก็ได้ ปรากฏว่าวันนี้ตอนที่เราไปที่ห้องเธอพี่ยอดอนุญาตให้เราเข้าไปเห็นบอกว่าเธอเก็บของไปหมดแล้ว
ใช่
ใช่ไหมออกไปเลย
ย้ายออกไปแล้ว
แล้วแบงค์ไปถึงอะบอกกลิ่นคาวยังมีอยู่เลยอะซึ่งเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยตอนตำรวจมาเนี่ยคือพี่ยอดบอกว่ายอมรับนะตอนผมไปเปิดหน้าต่างอ่ะผมก็ได้กลิ่นคาวผมนึกว่าคาวปลามันฟุ้งออกมาจากในห้องแต่ผมก็คิดว่าคงไม่ใช่หรอกมั้งจนสุดท้ายตำรวจมาก็เลยนึกขึ้นมาได้เอ้ามันมีเรื่องเด็กถูกมัดใส่ถุงแล้วเอาไปทิ้งก็เลยสงสัยว่ากลิ่นคาวที่ตัวเองได้กลิ่นมันคือกลิ่นที่น้องคลอดลูกและเนี่ยฮะเก็บของออกไปหมดเรียบร้อยแล้วฟังเสียงพี่ยอดเนี่ยฮะ
บอกกับผมสักหน่อยนะ
อืม
เรื่องเรื่องมันก็ไม่เกิด
อืม
นะเพราะว่าผมก็สงสารพวกเด็กเนี่ย
อา
แต่จริงๆอะที่มันนะผมว่ามันไม่มีที่ไป
อืม
อ่าลูกพี่ก็ปิดร้าน
ครับ
แล้วก็อยู่กับเพื่อนเพื่อนก็ไม่ค่อยอยู่ห้องนะไม่ไม่ค่อยอยู่ห้องเขาเพิ่งมามาอยู่ไม่นานมาอยู่ไม่นานเขาอยู่ข้างนอกกันมากกว่า
อา ถึงเดือนไหม?
ไม่ถึงไม่ถึงตรงนี้ไม่ถึง
อ๋อ ก่อนหน้านั้นคือลักษณะของเขาเนี่ยมันดูเหมือนคน
เรา อืมปกติ
ปกติเลย
อ่าแกเป็นคนอ้วนเป็นคนที่ว่า
อวบๆอา
อวบอวบเราว่าไม่รู้ว่าเขาท้องหรือว่าเขาไม่ท้อง
อื
ก็คุย
แต่เด็กก็ไม่เคยเล่าให้ฟัง
ไม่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 เล่าให้ฟัง
คือมันมีความผิดปกติอะไรบ้างไหมก่อนที่จะ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ก่อนจะรู้อะ
อ่าไม่มีเลยไม่มีตรงเนี้ย
เหมือนที่คุณอาบอกได้กลิ่นเหมือนลักษณะคาวๆคือตอนนั้นคือเดินเราเดินมา
เออผมเดินมาผมทำปลาด้วยไง
อ่า
เออผมทำปลา
คุณผู้ชมครับแล้วปรากฏว่าเหตุการณ์ทั้งหมด
ค่ะ
คือน้องคนนี้เราไปเจอมาว่าน้องเคยมีลูกหนึ่งคนด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมน้องเคยมีลูกอายุสี่ขวบแต่ทำไมคือน้องถึงตัดสินใจทำร้ายเด็กทิ้งแบบนี้เนี่ยนะฮะชาวบ้านบอกว่าตอนมาเจอเด็กก็คือตอนเก้าโมงและ เวลาเดียวกันเนี่ยคือเขาพบว่า พลเมืองดีเนี่ยก็คือพี่เมื่อกี้เนี่ยที่ไปเจอที่ถังเนี่ยนะฮะเด็กถูกห่ออยู่คุณผู้ชมครับ อ่ะเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้ ก็น้องทำงานคาราโอเกะก็ไปชอบกับบาร์โฮส วันนี้เจ้าของห้องเลยล้างลงล้างเลือดล้างอะไรหมดเลยเนี่ยนะฮะแล้วน้องโดนจับไปเป็นที่เรียบร้อยอ่ะจบเรื่องนี้